เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมพนักงานบางคนเนี่ยเขาทำงานแบบแค่ให้มันผ่านๆไปวันๆ แต่อีกคนนึงกลับทุ่มเทสุดตัวเลย วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่า จริง ๆ แล้วความลับเบื้องหลังความผูกพันของพนักงานเนี่ย มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเงินเดือนเยอะเลย และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญเลย เราจะสร้างความผูกพันด้วยใจ ไม่ใช่แค่ด้วยเงินได้ยังไงกันนะ ผมว่านะ ไม่ว่าใครที่เป็นผู้จัดการ เป็นหัวหน้าทีม หรือว่าดูแลเรื่องคนเนี่ยคำถามเนี้ยน่าจะวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ คือความเชื่อส่วนใหญ่เลยนะคะก็จะคิดกันว่า อ้าว ก็เพิ่มเงินเดือนสิ ให้โบนัสเยอะๆ เดี๋ยวพนักงานก็มีใจเอง แต่ถ้าผมบอกว่านั่นอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเสมอไปล่ะครับ เผลอๆ เนี่ยข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ อาจจะเปลี่ยนความคิดเรื่องนี้ไปเลยก็ได้ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าคมมากเลยนะคะเขาบอกว่าเงินน่ะซื้อแรงได้ แต่ซื้อใจไม่ได้ คิดตามดูนะครับ คือเงินน่ะมันอาจจะจ้างคนให้มาทำงานได้จริง แต่ถามว่ามันซื้อความทุ่มเท ความอยากที่จะทำอะไรดีๆ ให้องค์กร หรือไอเดียใหม่ๆ ได้ไหม ไม่ได้หรอกครับ เพราะของพวกนี้มันมาจากข้างใน มันมาจากใจล้วนๆเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าทำไมการใช้เงินเป็นเครื่องมือหลักเนี่ย มันถึงกลายเป็นเหมือนกับดักที่หลายองค์กรอาจจะกำลังติดอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้แนวคิดทางจิตวิทยาง่าย ๆ อันหนึ่งมาช่วยให้เราเห็นภาพเรื่องนี้ชัดขึ้นกันครับ ทฤษฎีนี้เขาแบ่งปัจจัยเรื่องงานออกเป็น 2 ก้อนง่าย ๆ เลยครับ ก้อนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจัยค้ำจุน หรือ hygiene factors ก็พวกเงินเดือน สวัสดิการ สภาพแวดล้อมการทำงานอะไรพวกนี้ล่ะครับ คือของพวกนี้เนี่ยต้องมีนะ ถ้าไม่มีคนจะไม่มีความสุข จะไม่พอใจ แต่การมีมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะรักองค์กรมากขึ้นนะคะ มันแค่ทำให้เขาไม่เกลียด ส่วนก้อนที่2นี่แหละครับ คือปัจจัยจูงใจ หรือ motivators เช่นการได้รับการยอมรับ โอกาสในการเติบโต การได้ทำงานที่มีความหมาย ไอ้เจ้าก้อนที่2นี่ต่างหากที่มันสร้างความผูกพันจริง ๆ เห็นภาพไหมคะว่าถ้าเราเอาแต่ทุ่มงานไปที่ก้อนแรกอย่างเดียว มันก็เลยไม่สามารถซื้อใจพนักงานได้จริง ๆ โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วว่า เงินอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบ แล้วทางออกจริง ๆ มันคืออะไรล่ะ เรามาดูกันครับกับ 5 เสาหลักที่จะเป็นเหมือนกับพิมพ์เขียวเลยนะฮะ ในการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และทุ่มเทใจให้องค์กรแบบของจริง และนี่ก็คือ 5 เสาหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีการรับฟังอย่างต่อเนื่อง การให้การยอมรับที่ไม่ใช่เรื่องเงิน การสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ การเปลี่ยนบทบาทของผู้จัดการให้เป็นโค้ช และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การลงมือทำจริง ๆ ตาม feedback ที่ได้รับมา ทั้งหมดนี้แหละครับ คือแผนที่ที่จะพาเราไปสู่ความผูกพันที่ยั่งยืน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เสาต้นแรกๆกันก่อนเลย ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ใช่ในที่ทำงาน หัวใจสำคัญข้อแรกเลยก็คือ ความปลอดภัยทางจิตวิทยา หรือ psychological safety เอ๊ะ มันคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือการสร้างบรรยากาศที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ที่นี่ฉันพูดได้ ที่นี่ฉันเสนอไอเดียแปลกๆได้ หรือแม้กระทั่งที่นี่ฉันกล้ายอมรับว่า เออผมทำพลาดไป โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนด่า โดนลงโทษ เพราะอะไรครับ เพราะนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลยของไอเดียใหม่ๆ และการเติบโตของทีม พอคนในทีมกล้าที่จะแสดงออกแล้ว สิ่งต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือการยอมรับครับ อันเนี้ยเป็นแรงกระตุ้นที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ แต่พลังของมันเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ การทำให้คนทำงานรู้สึกว่า เฮ้ย งานที่เราทำไปเนี่ยมีคนเห็นนะ มันมีคุณค่านะ นี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ ถามว่ามันทรงพลังขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ เขาบอกว่าพนักงานที่รู้สึกว่าผลงานของตัวเองเนี่ยได้รับการยอมรับนะ มีแนวโน้มที่จะผูกพันกับองค์กรมากกว่าคนที่ไม่รู้สึกแบบนั้น ถึง 4 เท่า 4 เท่าเลยนะครับ ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น คนกลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละครับ ยังมีโอกาสที่จะมองหางานใหม่น้อยลงถึง 56%ค่ะ ตัวเลข 2 ตัวนี้มันบอกเราชัดมากเลยนะคะ ว่าการลงทุนลงแรงไปกับการชื่นชม การยอมรับในผลงานของทีมเนี่ย มันคุ้มค่าขนาดไหน มาถึงปัจจัยที่ผมคิดว่าอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ เป็นตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับ นั่นก็คือบทบาทของผู้จัดการที่ต้องเปลี่ยนตัวเอง จากการเป็นเจ้านายที่คอยสั่ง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 มาเป็นโค้ชที่คอยสนับสนุน คอยผลักดันทีม แล้วการเป็นโค้ชที่ดีเนี่ยต้องมีทักษะอะไรบ้างล่ะ หลักๆ เลยนะคะ คือต้องฟัง ฟังแบบตั้งใจฟังจริง ๆ เพื่อให้เข้าใจ ต้องมี EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์สูง เวลาให้feedback ก็ต้องให้เพื่อช่วยให้เขาพัฒนา ไม่ใช่ให้เพื่อจับผิด และที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องสร้างความไว้วางใจให้ได้ครับ แล้วถ้าใครยังสงสัยว่า เอ๊ะการลงทุนพัฒนาผู้จัดการที่เป็นโค้ชเนี่ย มันจะคุ้มจริงเหรอ ลองดูตัวเลขนี้ครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ ROI ในเรื่องนี้นะคะ อาจจะสูงถึง 700%นะโอ้โห มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าแบบมหาศาลเลยนะครับเนี่ย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ ต้นที่จะผูกทุกอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยเข้าไว้ด้วยกัน นั่นก็คือการปิดวงจรของ feedbacks หรือถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือ ฟังแล้วต้องทำครับ เพราะการไปถามความคิดเห็นเขาเนี่ยมันจะไร้ความหมายไปเลยนะคะ ถ้าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนี่คือกับดักที่อันตรายที่สุดเลยครับ การไปถามความคิดเห็นเขา แล้วก็เงียบหายไปเลย ผมจะบอกว่ามันแย่ยิ่งกว่าการไม่ถามตั้งแต่แรกซะอีกนะ เพราะมันคือการทำลายความไว้ใจที่เราอุตส่าห์สร้างมาทั้งหมด ให้พังลงไปในพริบตาเลย
แล้วเราจะปิดวงจรนี้ได้ยังไง ง่ายมาก ๆ ครับ 1 เลยคือต้องรับทราบก่อนขอบคุณสำหรับ feedback 2. คือสื่อสารกลับไปให้ชัด ๆ ว่า เราจะทำอะไรกับเรื่องนี้บ้าง 3. กำหนดเลยครับว่าใครรับผิดชอบ และจะเสร็จเมื่อไหร่ และสุดท้ายสำคัญมาก คือต้องกลับมารายงานผลให้ทุกคนเห็นครับว่า เสียงของพวกเขามันได้สร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริง ๆ
ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ อยากจะฝากคำถามนี้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า อะไรคือก้าวที่เล็กที่สุด แต่ส่งผลกระทบได้มากที่สุด ที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อส่งสัญญาณให้คนในทีมได้รู้ว่า ที่นี่เสียงของทุกคนมีความหมาย